กองทัพฟ้าบันดาลก็ยังรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ซานี่ สองร้อยซีล้างเอี่ยมเรียบร้อยนะครับป๋ามี จัดไป
เออดันน็อตดันน็อต
นี่เพิ่งล้างมาใหม่ๆเลยจอดอยู่ตรงนี้คู่กับ สองหนึ่งห้าสี่ป๋าเจาะ เสียฟอร์ดเสียทัดเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไปเก็บบักผีผวนก่อน นี่ครับป๋าเจาะ <laughs> ป๋าเจาะพาบู เอาบ่นี่ไหม
เอาอย่าง
นี่เลย
เอาไปได้คนบ่มีเงิน
โอ้ยบ่ซื้อจักเทียเว้ยป๋าเจาะเนี่ย
ขายเลย นานี่มันตายเหรอ
เอาวิบากน้อยลง เข้าไปข้างในไปเก็บบักผีพวนอยู่กุดประดู่ ไปเห็นเอาไว้แล้วนะครับ ผีพวนกำลังจะสุก ไปเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูเอารถลงก่อน
ดีบ่ดีก็กันไปเฮ็ดงานก็เลยไปหาเขา
ช่วงนี้ว่างช่วงนี้ว่าง เดี๋ยวให้ป๋าเจ้าเป็นมือกล้อง ดูว่าเขาเอาลงยังไงนี่
เออเอา
คนสงสัยว่าเอารถลงแบบไหน
อ่านั่น
เรียบร้อย นี่ครับเรียบร้อยต่อไปก็ ลุยแหละเข้าไปข้างใน
ลุย ทำไม
ถึงแล้วเป้าหมายนี่ครับ นี่เลยโอ้โห เนี่ย ใช่หมดเลย นี่ละบักผีผวน นี่คือต้นบักผีผวนนะครับ และนี่ก็คือ ลูกที่ยังไม่สุก นี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มาเก็บได้ อันนี้สุกแล้ว นี่ใช่หมดเลยนะครับ นี่ละบักผีผวน นี่ครับผลงานครับ ผลงานบักผีผวน นี่เลย จากป่าของแท้นะครับริมแม่น้ำมูลครับนี่ดูแม่น้ำมูล น้ำขึ้นตอนนี้โอ้ ไหลแรงมาก นี่ครับกุดประดู น้ำเต็ม อ้าวออกมาพี่โมฟ้าประดานไปไหนกันเอ่ย ได้เวลาลุยแล้วบ่
อ่ะไปโพส
ไปใส่ เข้าข้างในบ่
หัวเนี่ยไปเก็บมาเนี่ย
เออ
โอ้
กินวะ
บ่บ่ ไปทางไหนต่อนี่
ใส่
ไปพูดบ่
มันเข้าไปยากบ่เจ้ายางน้ำก้นรถดินะ
เออ
คือว่านั่งรถน้ำเขา <laughs> ไปเคลียร์ขั้นติ
เออ
อ๋อไปเคลียร์หลังคันครับ
เดี๋ยว
กุด กุดตะดา
ไปได้บ่พี่ยับขับไปได้บ่
ฮะ
พี่ยับขับไปได้บ่
ได้
ได้ทางไหน
มันบ่เละได้ล่ะ เออรถอบตแล้วก็ออกมา
ได้พุ่นแม่ไม่ได้
บ่ได้มันก็ไปฮอดเรือฮอดหยังอยู่ มันก็ดีก็ย่างไปไกลอยู่เด้
ฮะ
ดีก็ย่างไปไกล ไปบ่ไปเอาปิกอัพปะ
โอ้ยรถโม่กระบังแล้วนั่นมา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 
เดี๋ยว เออเออ
ออกไปได้ดอก
เออเดี๋ยวไปเบิ่งรถโม่ก่อนกัน ไปเกียร์หลังคันด้านในครับกุตดา เสียทัดกับปลาเจาะ ไปแล้ว
มันคือมาให้กี่วะ